สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในช่วงประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่มานามีเรื่องเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วแต่ละเรื่องนี่คือแบบว่า สร้างความเครียดให้กับมานาได้สูงมากเลยทีเดียวนะ แล้วพอมันมารุมกันหลายๆเรื่องพร้อมกันน่ะ มันก็แบบ ทำให้มานานี่คือ ต้องระวังมากไม่ให้สติแตกนะคะ คือมันเครียดระดับนั้นนะ ทีนี้ เวลาที่มีเรื่องอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ย มานาก็พยายามใช้สติ ไตร่ตรองทุกอย่าง แล้วก็เลือก วิธีการรับมือกับสถานการณ์นั้นๆให้ดีที่สุดเท่าที่มานาจะทำได้ณเวลานั้น แล้วสุดท้ายเนี่ยผ่านไปอย่างที่บอกนะ 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็สุดท้ายเรื่องทุกอย่างที่เข้ามาตอนนั้นก็ลงเอยด้วยดีนะคะ มานาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาเล่าแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนะว่ามานาเจอปัญหาอะไรแล้วก็วิธีการรับมือของมานาเป็นยังไงแล้วสุดท้ายมันได้ผลดีดีที่ว่าดียังไงเผื่อคุณผู้ชมสามารถ จะเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ได้นะคะกับสถานการณ์ที่ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมเจออยู่นะคะ วันนี้มานาลิสต์มาด้วยกัน3เรื่องนะคะเรามาฟังกันเรื่องแรกก่อนก็คือ ออกตัวก่อนว่าบุคคลที่มานาดีลด้วยเนี่ยในช่วงที่บอก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มานาไม่ได้จะบอกว่าเขาเป็น narcissist นะเพราะว่ามานาไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวไม่ได้รู้จักดีพอหรือรู้จักนานพอที่จะ มีเอ๊ะหลายๆเรื่องรวมๆกันแล้วพูดได้ว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็น narcissist แต่ว่า พฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ narcissist ทำ ฟังให้ดีนะคะพูดใหม่นะมานาไม่ได้จะบอกว่าคนเหล่านี้ที่มานาจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็น narcissist แต่ที่มานาจะเอามายกตัวอย่างว่าเป็น narcissist ทำพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าพฤติกรรมที่ว่าเนี่ยคือหรือ tactic ที่คนเหล่านี้ใช้เนี่ยเป็น tactic ที่ narcissist ใช้ คนละเรื่องกันนะคะมานาอย่างที่บอกนะเล่าให้ฟังเผื่อว่า คุณผู้ชมดีลกับ narcissist อยู่แล้วมาเจอพฤติกรรมนี้ก็ถือว่าตรงก็เอาไปปรับใช้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มานาไม่ได้จะบอกว่าคนเหล่านี้เป็น narcissist นะโอเค เรื่องแรกนะคะคือ narcissist ทำผิด แต่ไม่ยอมรับผิดอันนี้เรารู้อยู่แล้ว ถ้าดูคลิปมาขนาดนี้นี่ ควรจะรู้อยู่แล้วนะคะว่า narcissist เป็นคนที่ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะ แต่มันไม่จบแค่นี้ เขาทำผิดก่อน แล้วเขาไม่ยอมรับผิดใช่ไหมแล้ววิธีที่จะทำให้ตัวเองพ้นผิดเนี่ยก็คือเปลี่ยนประเด็นค่ะแท็กติกที่ใช้ในการเปลี่ยนประเด็นก็คือมักจะ narcissist มักจะหา ความผิด สักอย่างอะที่จะเราผิดจริงหรือว่าจะพยายามทำให้เราผิดให้ได้ทั้งที่เราไม่ผิดเนี่ย ทำนองเนี้ยคือมากล่าวหาว่าเป็นเราต่างหากที่ผิดนะ พอเขากล่าวหาว่าเป็นเราต่างหากที่ผิด แล้วเนี่ยเราก็มักจะมีการตอบสนองสิ่งที่เขากล่าวหาเราด้วยการอธิบายตัวเองใช่ไหมคะหรือปฏิเสธว่าไม่จริงนะไม่ใช่นะเราไม่ได้ผิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่เธอว่าเพราะอะไรใช่ไหมคะเราก็จะอธิบายยืดยาวว่าทำไมเราถึงไม่ผิดแล้วถ้าเธอบอกว่าฉันผิดเนี่ยมันจะผิดได้ยังไงในเมื่อเรื่องมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแล้วเธออย่างนั้นฉันอย่างนี้มันไม่จบสุดท้ายคือเราเนี่ยจะมาง่วนอยู่กับการอธิบาย กับนาร์ซิสต์เนี่ยว่าเราไม่ผิดยังไง ซึ่งแน่นอนว่านี่คือการเปลี่ยนประเด็นใช่ไหมคะประเด็นอยู่ที่เขาผิดเรากำลังจะจับผิดเขาให้ได้เรากำลังจะเอาความผิดกับเขาใช่ไหม แต่พอเขาเปลี่ยนประเด็นมาแบบนี้เราก็เลยมาง่วนพูดแต่เรื่องของเราไม่ใช่สิณเวลานี้เราควรจะพูดเรื่องของเขาใช่ไหมนี่คือประเด็นแรกว่าที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยมามีบทสนทนานี้ตั้งแต่ต้นก็เพราะว่าเขาทำผิดเพราะฉะนั้น เนี่ยคือสิ่งที่นาร์ซิสซิสต์เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างกับดักเอาไว้ว่าฉันจะให้เรื่องมันเฉไปทางเธอแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่มีสติมากพอนะคะที่จะ คิดได้ว่าเอ้ยนี่เขากำลังเปลี่ยนประเด็นนะเราก็จะตกหลุมที่เขาเซตใช่ไหมว่าให้มาเปลี่ยนประเด็นพูดเรื่องของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมาที่มันไม่ใช่เรื่องประเด็นหลักก็คือที่เขาทำผิดแล้วเรากำลังจะเอาผิดเขาให้ได้ถ้าเขาพูดเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่ให้พูดว่าเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเรื่องนั้น จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเอาเรื่องแรกให้จบก่อนเอาประเด็นแรกให้จบก่อนประเด็นแรกก็คือเธอทำผิดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นทำไมมันถึงผิดก็เพราะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นแล้วผลที่เกิดขึ้นจากการทำผิดของเธอมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นแน่นอนว่า เขาก็จะพยายามเปลี่ยนประเด็นจะ บ่ายเบี่ยงไปนู่นไปนี่ไปโทษคนนั้นคนนี้หรือเปลี่ยนเรื่องพูดคุยไปเลยก็แล้วแต่ คุณผู้ชมควรจะใช้สติ ตั้งใจฟังให้ดีว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรถ้าตราบใดที่ไม่ได้พูดเรื่องประเด็นหลักเนี่ยพอออกเรื่องปุ๊บต้องดึงบทสนทนากลับมาที่เดิมให้ได้ว่าอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องอื่นเรายังคุยเรื่องนี้กันไม่จบเราคุยค้างกันเรื่องประเด็นที่ว่าเธอทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นใช่ไหมคะเนี่ย ปัญหาคือ เวลาเรา อยู่ในบทสนทนาที่เป็นการปะทะกันเป็นการเผชิญหน้ากันกับปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะมีความเครียดหรือมีความตระหนกตกใจหรือว่าแบบ เราจะจิตใจไม่นิ่งอ่ะแล้วเราเลยถูกทำให้เฉยๆได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องฝึกการใช้มีสติเยอะๆตั้งใจฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรแล้วถ้าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราต้องดึงประเด็นกลับมาให้ได้นะคะตัวอย่างที่จะยกให้ฟังก็คือ ล่าสุดแฟนของมานาสมัครงานใหม่นะคะแล้วก็ แน่นอนว่าเวลาสมัครงานเนี่ยเราจะต้องเอาให้มั่นใจว่าเราเข้าใจนะว่า บทบาทหน้าที่ของการทำงานตำแหน่งเนี้ยมีอะไรบ้างเป็นยังไง ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ควรจะถามเขา แล้วเขาก็ควรจะบอกเราใช่ไหมว่า ความคาดหวังที่เขามีเนี่ยต่อคนที่จะเข้ามาทำตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างอ่ะ ซึ่งมันก็ต้องถูก list เอาไว้ใน job description นะคะ ก็คืออาการเขาเรียกว่าอะไรนะใบโฆษณางานมั้ง ประมาณเนี้ยว่า คนที่จะมาทำตำแหน่งนี้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1 2 3 4 5 จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบต่อนั่นนี่นู่นนู่นอะไรก็ว่าไปจะต้อง list มาเขา list มาเท่าที่เราเห็นใช่ไหมแล้วก็พอถึงตอนสัมภาษณ์งานเขาก็พูดเท่าที่เขาพูด ทีนี้พอจะเซ็นสัญญาคุณผู้ชม เซ็นไปเสร็จแล้วเหลือใบสุดท้ายยังไม่ได้เซ็น นี่คือได้งานแล้วนะ แล้วปรากฏว่าเขารีบแทรกอย่างอื่นเข้ามา ว่า จะให้ทำอีกอันหนึ่งด้วย ซึ่งเราไม่ได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ ใช่ไหมพอสิ่งที่เขาเอามาแทรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย เราก็ต้องแบบว่าชะงักสิว่า เอ้ย จะให้ฉันเซ็นสัญญาได้ยังไงในเมื่อ เธอจะมาให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ เหมือนอยู่ดีจะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pull a quick one on someone อะ ประมาณเนี้ย คือ อารมณ์มัดมือชกมั้งคุณผู้ชม เหมือนจะเซ็นสัญญาอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ดีก็เอามาเว็บเอามาแทรกเงี้ยอะ ก็ออตามไปแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย พอเราโวยใช่ไหมเขาก็แบบ เปลี่ยนประเด็น เขาก็จะอ้างว่า เราต่างหากที่เป็นคนผิดที่ไม่ถามคำถามนี้ว่าเราจะต้องทำอันนี้อันนั้นด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะไปเชื่อตามเขาแล้วก็พยายามแก้ตัวว่า ก็ที่เราไม่ถามก็เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่างานมันจะต้องทำอันนี้ด้วย หรือว่าอยู่ดีลกับลูกค้าบริษัทนี้แล้วมันจะมีผลเรื่องนั้น เราก็จะไปนั่งอธิบายสารพัดเกี่ยวกับเรื่องของเรา ซึ่งมันผิดประเด็น ประเด็นอยู่ที่เขาไม่พูดตั้งแต่ต้น เขามีโอกาสที่จะพูดตั้งแต่ ใน job description ตั้งแต่ในการสัมภาษณ์งานที่มีด้วยกัน 3 รอบ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยจะเซ็นสัญญาก็ไม่อยู่ในสัญญาที่เซ็น แล้วมีใบอื่นมาแทรกทีหลัง เอาแบบสุดท้ายเลยใบสุดท้ายอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาผิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนของมานาเนี่ย ก็มาปรึกษามานานะคะ ว่าจะเอายังไงจะพูดกับเขายังไง มานาอ่านเกมทุกอย่างเสร็จมานาก็บอกว่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยว่าอยู่ผิดตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันเรื่องหลัง นั่นคือประเด็นที่2 แต่ประเด็นหลักเนี่ยต้องจี้ให้เขายอมรับให้ได้ก่อนว่าเขาเป็นคนที่ผิด ที่ไม่มีการเอ่ยถึงไอ้หน้าที่อันเนี้ยที่จะมาแทรกขึ้นมาเนี่ยที่เขาทำเนี่ย ต้องเอาผิดให้ได้ ต้องเอาให้เขายอมรับและพูดออกมาให้ได้ว่า ทางฝ่ายเราเองก็ผิดที่ไม่ได้เมนชั่นเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้ แล้วหลังจากนั้นจะไปคุยประเด็นอื่นก็ไปคุย คือต้องเอาให้ได้ก่อนนะคะ ทีนี้เขาก็ทำตามที่มานาบอกทุกอย่าง จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปจี้ให้บริษัทเนี้ยยอมรับออกมาได้จริงๆว่าทางฝั่งเขาเป็นคนที่ผิดตั้งแต่ต้น ก็เลย ได้รับเงินชดเชยนะสุดก็คือเซ็นสัญญาเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้งานไปแล้วเราก็เป็นลูกจ้างของบริษัทเขาไปแล้วไง แล้วพอเราไม่ happy ที่จะทำสิ่งที่เขาเอามาแทรกเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่เหมาะที่จะรับตำแหน่งนี้ใช่ไหมเราก็เลยเหมือนถูกไล่ออกคือถูกปลดจากหน้าที่ทำงานจากตำแหน่งนี้อะซึ่งก็แฟร์เพราะถ้าเกิดเขารับเราไปเราก็ไม่อยากทำอยู่ดีใช่ไหมคะ เขาก็ปลดเราแต่ถ้า มานะไม่จี้ให้แฟนไปบอกเขาเอาผิดให้ได้อะว่าคุณผิดที่คุณไม่ยอมบอกนู่นนี่นั่นตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย เขาก็แค่ ตัดสัญญาเราแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็เสียเวลาเปล่านะคะที่สมัครงานที่สัมภาษณ์งานมาเป็น1เดือนเต็มเนี่ย แล้วก็อาจจะเสียโอกาสที่จะไปได้งานที่อื่นด้วย พอดีว่าเราไปจี้ให้เขายอมรับผิดมาจนได้สุดท้ายก็คือเขาไล่เราออกจริงแต่เขาก็ต้องจ่ายเงินเดือนชดเชยให้เป็นเวลา1อาทิตย์ เพราะถือว่าเราเข้าทำงานแล้วอาทิตย์แรกประมาณนี้ โอเคมาถึงเรื่องที่2นะคะนาร์ซิสซิสต์พยายาม สร้างสถานการณ์บางอย่างสร้างกับดักอะให้เราขายหน้าต่อหน้าคนอื่น คนอื่นที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนระดับเท่ากัน หรือหนักกว่านั้นคือคนระดับสูงกว่าคนที่เราต้องรักษาหน้าตาคนที่เราต้องรักษาชื่อเสียงคนที่เราต้องรักษาความมั่นใจที่เขามีในตัวเราใช่ไหมนาร์ซิสซิสต์เนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาจะ สร้างสถานการณ์บางอย่างให้เกิดความขายหน้าหรือเสียชื่อเสียงกับเราขึ้นนะคะต่อหน้าคนอื่น กรณีของมานานะ อันนี้เป็นเรื่องงาน มานาพูดงี้ละกันตั้งแต่ทำงานมานะ ไม่เคยเจอที่ไหนที่ไม่มีอย่างน้อยหนึ่งคนน่ะที่พยายามจะหาเรื่องมานะ มันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนทุกที่ซึ่งมานาทำงานที่ปัจจุบันเนี่ยมาประมาณ8เดือนกว่าแล้วนะคะมานาก็ตอนแรกช่วงต้นจนถึงประมาณ7เดือนครึ่งอะไรเงี้ยมานาก็แบบ ดีเนาะบริษัทนี้ยังไม่เคยเจอใครที่มาทำอย่างนี้กับมานะผิดค่ะสุดท้ายมาโผล่เดือนที่8นะคะมาแล้ว1คนนะ สิ่งที่เขาทำอย่างที่บอกนะมานาไม่เรียกว่าเขาเป็น narcissist นะสิ่งที่เขาทำคือ มานา กำลังจะเสนอโปรเจกต์กับหัวหน้าใหญ่ ว่า ฉันเสนอว่า วัสดุตัวใหม่นี้มันจะนำมาซึ่งคุณประโยชน์อย่างไรก็แล้วแต่นะที่มานาจะพยายาม เน้นเนี่ยว่าควรจะทำอันนี้ ก็เสนอเพื่อที่จะขออนุมัติถ้าเขาอนุมัติเนี่ยก็เท่ากับว่ามานาก็จะได้ทำโปรเจกต์นี้ต่อไปจนถึงจบใช่ไหมคะ ก็ต้องของบขอแรงคนขอ เวลาของ โรงงานผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีขั้นตอนของมันเลยต้องมาขออนุมัติใช่ไหม ซึ่งการขออนุมัติเนี่ยก็ต้องดึงคนอื่นเข้ามาด้วยนอกจากหัวหน้าใหญ่ก็มีหัวหน้าของมานา หัวหน้าของมานาเป็นลูกน้องของหัวหน้าใหญ่อีกทีโอเคนะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกประมาณ3คนนะคะที่ เกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับ process ที่ว่าการเอาวัสดุใหม่มาเข้าบริษัทเนี่ยแหละ ทีนี้ มานาก็ทำการทำ presentation นะเสนออธิบายว่า โปรเจกต์นี้เป็นยังไงเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีขั้นตอนยังไงมีสิ่งที่ต้องระวังยังไงเขาเรียกว่า risk analysis นะก็คือต้องมานั่งแจงว่าเรารู้นะว่าการเอา นี่นั่นเข้ามาแล้วมันจะมี risk เรื่อง business เรื่องเงินอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องการตลาดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นอ่ะก็พูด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 เสร็จ อธิบายจนจบทุกคนเข้าใจนะคะแต่มียายคนเนี้ยไม่เข้าใจ ตีหน้าซื่อตอนแรกมานาก็คิดว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆซึ่งมานาก็ค่อนข้างแปลกใจนะเพราะว่า คิดว่าเราอธิบายดีแล้วแล้วคนอื่นก็เข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็แบบ อันเนี้ยไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ point เนี้ยว่าทำไมจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันมาได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบแล้วทำเสียงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมานาไม่ได้ล้อเล่น <laughs> ก็มานาก็แบบอ่ะโอเค อธิบายซ้ำรอบสองนะคะแล้วคราวนี้เอาให้แบบละเอียดกว่าเดิมเอาให้ง่ายกว่าเดิมใช้คำให้ง่ายกว่าเดิมวาดรูปให้ดูด้วยนะ จบ ทุกคนก็เข้าใจอีกใช่ไหม คนนี้ยังไม่เลิกค่ะแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่าแล้วอย่างเงี้ยมันทำไมต้องอย่างนี้แล้วทำไมมันไม่อย่างนั้นแล้วมันมาได้ยังไงอะไรเงี้ย พูดเลยว่ามานาปรีแตก <laughs> ในหัวนะในหัวที่คนอื่นไม่เห็นเนี่ยมานาปรีแตกเพราะว่า ตรงเนี้ยมันควรจะเป็นการอธิบายที่ง่ายๆเข้าใจได้ง่ายๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือจะไปขออนุมัติอันนี้แค่เหมือนเกริ่นให้ฟังปูทางให้ฟังว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรมันอาจจะขออนุมัติเรื่องอะไร มันควรจะพูดแค่5นาทีแล้วก็ move on ไปคุยเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าเวลานัดประชุมมันก็มีจำกัดใช่ไหมเราต้องเคารพเวลาของคนอื่นด้วยโดยเฉพาะหัวหน้าใหญ่ที่เขาเป็นคนที่ยุ่งมากๆอะไรเงี้ย แล้วมาวนอธิบายกับยายคนนี้อยู่20นาทีประมาณนั้น ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมที่มานาอยากจะเน้นให้คุณผู้ชมฟังคือ เวลาที่เราอยู่ต่อหน้าคนอื่นน่ะจะเป็น ใครก็ตามที่เราจะต้อง ระวังคำพูดแล้วก็เก็บอารมณ์ให้ดีเนี่ยเพราะว่า พอเราหลุดสติหลุดหรือหลุดคำพูดหรือว่าหลุดน้ำเสียงแบบไม่น้ำเสียงไม่พอใจออกไปอ่ะแล้วมันมีผลกระทบต่อตัวเราเนี่ยเราจะต้องระวังให้มากเพราะนี่แหละคือกับดักที่นาร์ซิสซิสต์สร้างเอาไว้ หนึ่งเลยนะคะคนนี้ พยายามจะทำให้มานาขายหน้าด้วยการ เหมือน เช็คภูมิอะว่าถ้าให้อธิบายเพิ่มอะให้อธิบายทฤษฎีเพิ่มลงทฤษฎีเคมีกันเลยนะตอนนั้นน่ะ มานาจะพูดได้ไหมถ้ามานาพูดไม่ได้มันก็น่าอายใช่ไหมว่าอ้าวนี่เธอมาขออนุมัติแต่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องพวกนี้เลยเหรอแบบรู้แค่ผิวเผินเหรออะไรเงี้ยแล้วพอถามรายละเอียดก็ตอบไม่ได้มันก็ดูไม่ดีใช่ไหมพอดีว่ามานาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ชอบที่จะเข้าใจลึกๆอยู่แล้วไงก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนั้นอ๋ออยากจะลงรายละเอียดเหรอได้จัดให้ค่ะฉันก็ลงรายละเอียดให้ฟังนะ ทีนี้ในเมื่อเขาทำให้มานาขายหน้าเรื่องอธิบายไม่ได้ไม่สำเร็จมันก็ยังมีต่อไงว่าพยายามทำว่าไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละให้มานาเสียเวลา กับการอธิบายเขาเยอะๆแล้วทำให้ไม่มีเวลาพอไปพูดเรื่องที่สำคัญตอนหลัง ทีนี้ถ้าว่ามานาโมโหซึ่งโมโหจริงนะแล้วถ้าปรี๊ดแตกออกมาตรงนั้นน่ะหรือหลุดคำพูดออกไปที่ไม่ดีหรือว่าตำหนิเขาหรือว่าแค่น้ำเสียงเปลี่ยนน่ะว่าเราหงุดหงิดอ่ะเราก็ดูไม่ดีแล้วในสายตาคนอื่น ให้ใช้สติอีกแล้วนะคะเยอะๆว่าระงับอารมณ์ให้ดีระวังคำพูดให้ดีแล้วทำตัวให้ professional ที่สุด ทำยังไงให้ professional ใช่ไหม อันนี้ความคิดเห็นของมานานะคือทำให้มัน ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าทำให้มันแห้งที่สุดทำให้มัน dry อ่ะคือ ถามคำตอบคำพูดเท่าที่จำเป็นแต่สุภาพและน้ำเสียงเฉยๆคือทำทุกอย่างให้ neutral มากๆอ่ะ อย่าไปอธิบายเยอะอย่าไปพูดเยอะเพราะว่าพอพูดเยอะบางทีเราหลุดไงใช่ไหมพูดมากๆแล้วมันก็หลุดออกไปนะแต่ถ้าพูดน้อยเราควบคุมคำพูดได้ไงคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่มานาทำก็คือ อธิบายเท่าที่คิดว่าเขาควรจะเข้าใจคือพูดแค่นี้ควรจะรู้ แล้วถ้าว่าเขานี่3รอบใช่ไหมถ้าว่ารอบที่3แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยมันอาจจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปอธิบายกับเธอนอกรอบมานายังไม่ทันได้อ้าปากพูดนะหัวหน้าใหญ่เขาอ่านเกมออกเขาก็รีบกระโดดเข้ามาแล้วบอกว่า นี่เธอถ้าว่าไม่เข้าใจจนเขาอธิบายขนาดนี้แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ไปคุยกันนอกรอบเพราะว่าเรายังมีเรื่องที่จะไปคุยกันต่อเนี่ยคุณผู้ชมจะสื่อว่าคนอื่นที่เขาเห็นเหตุการณ์น่ะถ้าว่า narcissist ชงมาแบบเนี้ยแต่เราไม่เล่นด้วยอ่ะแล้วเราพยายามทำให้ professional ที่สุดอ่ะ คนที่เสียคือ narcissist เองถ้าคนอื่นในวงนั้นน่ะเขาไม่ได้ toxic อ่ะเขาเป็นคนปกติเขาจะดูออกว่าเนี่ยคนเนี้ยกำลังเล่นเกมคนเนี้ยกำลังชงมากำลังสร้างกับดักมาให้ คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยจะไปเดินติดกับถ้าว่าเราไม่ยอมเดินลงหลุมสักทีเนี่ยคนเขาดูออกแต่ถ้าว่าเขาเฮโลไปกับทางฝั่ง narcissist ก็ให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังถูกรายล้อมไปด้วยคน toxic หรือ narcissist อีกหลายคนนอกจากคนนี้คนเดียวนะคะ โชคดีที่ว่าอย่างที่บอกนะว่า หัวหน้าใหญ่กระโดดเข้ามา แล้วก็หยุดเกมของ narcissist ณตรงนั้น หยุดเกมของคนนี้ณตรงนั้นมานะไม่อยากเรียกเขาว่า narcissist โอเค แล้วพอตอนหลังมานะก็ไปเช็คกับหัวหน้าตัวเองว่า ถามหน่อยว่ามานาพูดไม่เคลียร์หรอหรือว่ายังไงจะได้แก้ไขในครั้งหน้าก็ถามดีๆใช่ไหมหัวหน้าบอกโอ๊ยไม่ใช่เลยเธออธิบายดีแล้วอย่างงู้นอย่างนั้นฉันทุกคนเข้าใจหมดมีแต่คนนี้คนเดียวนั่นแหละที่ไม่เข้าใจก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขานะเหมือนแบบเรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจที่เรื่องยากๆนี้เข้าใจจังเลยประมาณนี้หัวหน้าก็คอมเมนต์มา ก็คือเป็นการ confirm อีกว่า ทุกคนเห็นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาอยากจะฝากไว้สำหรับเรื่องที่2ก็คือว่าตั้งสติให้ดีแล้วเก็บอารมณ์ให้อยู่ระวังคำพูดให้มาก แล้วก็ ทำทุกอย่างให้ neutral ที่สุดให้ professional ที่สุด เพื่อให้เราไม่มีข้อด้อยข้อบกพร่องอะไรที่เขาจะมาเล่นงานทีหลังได้ หรือว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีนะคะ เพราะว่านั่นแหละคือสิ่งที่นาร์ซิสซิสต์ต้องการ เขาต้องการให้เรา ดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ถ้าว่าเราสติหลุด คำพูดหลุดอะไรออกไปเนี่ย คนอื่นจะมองทันทีเลยว่า โอ๊ย คนนี้ขี้โมโห หรือแบบ โอ๊ย คนนี้เขาแบบเหมือนอารมณ์วูบวาบเนาะ นิดหน่อยก็สติแตกเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาไม่รู้ไงว่าเราเจออะไรมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ เรื่องที่3นะคะ เรื่องการเก็บหลักฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณดีลกับคนที่ toxic หรือ narcissist เพราะว่า คนเหล่านี้เนี่ยชอบพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย วันนี้พูดอย่างวันหน้าพูดอย่าง หรือบอกว่าเปล่าไม่ได้พูดอย่างนั้น วันนั้นไม่ได้พูดแบบนี้ ฉันไม่เคยพูดเรื่องอะไรเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือ เขาอย่างที่บอกนะ พูดไม่อยู่กับร่องกับรอย เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเอาให้เขาอยู่กับร่องกับรอยให้ได้ก็คือหลักฐาน ดังนั้นหลักฐานมีอะไรบ้างเรามาคุยกันหลักฐานที่ว่าก็คือถ้าเป็นไปได้ให้คุยในแชทหรือคุยในอีเมล เพราะว่ามันบทสนทนาทุกอย่างถูกเก็บไว้เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคะ ถ้ากลัวเขาจะลบข้อความให้ screen capture เอาไว้เลยทุกหน้าที่มีการคุยกันไว้ เพราะเวลาเขาลบข้อความเนี่ยมันก็มาขึ้นทางฝั่งเราว่าเขาลบใช่ไหม แต่ถ้าเราแคปหน้าจอไว้เนี่ย ยังไงเราก็มีรูปโชว์ว่าเขาพิมพ์มาว่าแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ ประชุมเนี่ยสำหรับอันนี้พูดถึงหน้าที่การงานนะ ประชุมมักจะประชุมกันตัวต่อตัวหรือว่าประชุมทางโทรศัพท์ หรือว่าประชุมทาง Zoom ใช่ไหม สมัยนี้เขา ไม่ค่อยเจอหน้ากันแล้วนะ ก็ ประชุมออนไลน์กัน มันเป็นการพูดใช่ไหมคะ มันจะบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรยาก วิธีที่คนที่ทำงานที่มานาทำอยู่หลายๆที่เนี่ย เขาทำก็คือพูดอะไรกันในห้องประชุมไม่รู้ หรือพูดกันในซูม พูดอะไรไม่รู้ แต่พอทุกคนจบประชุมแล้วเนี่ย จะมีหนึ่งคนที่ เก็บข้อมูลน่ะแล้วพิมพ์เป็นอีเมล แล้วส่งไปให้ทุกคนบอกว่าขอสรุปการประชุมดังนี้นะคะ เรื่องที่มีการเอ่ยถึงวันนี้มี 1 2 3 4 5 คุณคนนี้พูดว่าอย่างนี้ คุณคนนั้นพูดว่าอย่างนั้น แล้วบทสรุปของการประชุมวันนี้คืออะไรก็ว่าไป เพื่อที่จะเก็บไอ้คำพูดเหล่านั้นให้เป็นลายลักษณ์อักษรไงใช่ไหม แล้วก็แน่นอนว่ามันก็มี date stamp นะ คือมีวันที่มีเวลาลงใช่ไหมคะว่า เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะ ทีนี้ การที่เก็บลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันก็ดี แต่ถ้าจะดีกว่านั้นอีกนะ อันนี้ก็ความคิดเห็นของมาเช่นกันนะคะ ก็คือคลิปเสียง หรือดีที่สุดคือคลิปวิดีโอ เพราะว่าเวลาเราจะเอาเรื่องอะไรกับเขาเนี่ย เขาจะปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือเสียงเขาที่พูดในบทสนทนานั้นที่เราอัดใช่ไหม หรือคนที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ใช่ตัวเขา มันเถียงยากคุณผู้ชม หรือถ้าเขายังจะดื้อเถียงอ่ะ เราก็ต้อง หาพยานนะเอาไปให้ใครสักคนฟังแล้วบอกว่ายืนยันซิว่าเนี่ยใช่เสียงคนนั้นไหมหรือว่าที่โชว์คลิปให้ดูเนี่ยว่าคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยใช่เขาไหม แล้วจะดีกว่าอีกถ้า เวลาเรามีเรื่องกับ narcissist เนี่ยหรือคน toxic ที่เราเอาเรื่องเอาให้เขาอยู่กับร่องกับรอยไม่ได้เนี่ยจะดีที่สุดถ้ามีพยานอยู่ด้วยถ้าเราคุยกับเขาสองคนเนี่ย เขาอาจจะโกหกอะไรก็ได้ว่า ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นหรือว่าเธอทำร้ายฉันหรือว่าเธอนู่นนี่นั่นอะไรที่เขาจะโกหกเพื่อเอาตัวรอดเขาทำได้หมดแต่ถ้ามีพยานคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ มันก็โกหกยากใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมหรือว่าได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เอาให้แน่ใจนะว่าพยานคนนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าข้าง narcissist หรือคน toxic ที่เรากำลังมีเรื่องด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเรานั่นแหละนะที่จะเป็นคนจบข่าวนะคะ ตัวอย่างของเรื่องนี้ก็คือว่าบ้านที่มานาอยู่ทุกวันนี้เป็นบ้านเช่านะแล้วก็เวลาเซ็นสัญญาเนี่ยเขาเซ็นกัน1ปีนะคะเพราะฉะนั้นพอ จะหมด1ปีปุ๊บเราก็ต้องมาคุยกันว่าสัญญาอันใหม่จะเป็นยังไงแล้วก็ตกลงตามนั้นแล้วก็เซ็นใหม่ใช่ไหมแล้วก็อยู่ต่อไป1ปี ทีนี้ ตอนนี้ช่วงประมาณเดือนนึงที่ผ่านมาเนี่ยสัญญากำลังจะหมดก็ต้องมาคุยเรื่องสัญญาใหม่อย่างที่บอกใช่ไหมแต่คราวนี้เขาจะขอขึ้นค่าเช่าขึ้นเยอะด้วยนะ แต่บอกว่าแต่เขาเขียนในอีเมลนะบอกว่า จะขอขึ้นค่าเช่าจากเท่านี้ไปเป็นเท่านั้นแล้วก็จะให้เวลา2เดือนหลังจากที่เซ็นสัญญาใหม่อะว่ายังให้คงเรทเดิมอยู่จ่ายค่าบ้านเท่าเดิมไป2เดือนแล้วหลังจากนั้นค่อยปรับเป็นเรทใหม่โอเค เขาพูดว่าอย่างนั้นเราก็เลยตกลงว่าโอเคถ้าถัวเฉลี่ยว่า ขึ้นมาเยอะจริงแต่มัน10เดือนที่เราต้องจ่าย เรทใหม่ใช่ไหมคะถ้าเอามาหารเฉลี่ยกันปีหนึ่ง12เดือนก็อ่ะไม่แย่โอเคเราก็ตกลงตามที่เขาพูดใช่ไหม แต่พอถึงตอนจะเซ็นสัญญาจริงๆเอาอีกแล้วคุณผู้ชม จะมาปรับเป็นเรทใหม่ทันทีเราบอก no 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 you ไม่ได้พูดอย่างนี้เขาก็บอกอะไรไม่ได้พูดนู่นนี่นั่นเราก็ไปนั่งรื้ออีเมลเก่านะคะมาให้ดูว่า you พูดไว้ว่า จะปรับค่าเช่าเป็นเรทใหม่เนี่ยหลัง2เดือนหลังจากที่เซ็นสัญญาไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะมาขึ้นเลยทันทีหลังจากเซ็นสัญญานี้ไม่ได้เขาก็ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานแล้วก็บอกขอโทษทีลืมไปแล้วก็แก้สัญญานะคะให้เป็นไปตามที่ตัวเองพูดไว้ถ้าว่าเราไม่เก็บหลักฐานน่ะ เราก็เดือดร้อนอีกใช่ไหม คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะธีมประจำวันนี้ก็คือว่าคนเหล่านี้ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูสิว่าผลประโยชน์ตกกับใครตกกับเขา ตกกับเขาหมดแล้วถามว่าใครเสียผลประโยชน์คนนี้ตลอด ทำไมพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือว่า โกหกนู่นนี่นั่นแล้วผลประโยชน์ไม่ตกกับเราบ้างนะคะ ก็เพราะอย่างนี้ไงเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ผลประโยชน์ตกกับเขานะคะเพราะฉะนั้น นี่คือวิธีที่มานารับมือนะแล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวเองเสียผลประโยชน์ทำแบบนี้นะคะก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ถ้าใครเอาไปปรับใช้ได้นะรบกวนกดคลิกไลค์หรือ subscribe ให้มานาด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ